ช่ไหมการตีความ
ครับ ครับ
หนูต้องให้ชัดว่าหนูกำลังตีความและบทบาทที่เล่นคืออะไร
ครับ
กำลังตีความเพลงนี้ว่าเรื่องของความรัก ใช่ไหมที่มีคุณค่าเราจะพูดประโยคสำคัญนี้ก่อนที่มันจะไม่มีโอกาสถูกไหมนี่คือการตีความของเนื้อเพลงนี้ถูกไหมคะบทบาทของตองคือตองอยากจะเป็นผู้ถ่ายทอดเรื่องนี้ให้ทุกคนฟังไม่ใช่ตองกำลังบอกกับผู้หญิงคนนี้ก่อนตายใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ถูกปะ อ่ะถ้าตองไม่แม่นเดี๋ยวโชว์ตองก็จะไม่ชัดเจนเวลาคอมเมนต์ ครูพูดไปตองก็ไม่กล้าโต้ตอบกลับมาก็จะงงอยู่ในหัว และหันไปส่องกระจก อย่างเงี้ยมันไม่ได้แก้ปัญหาโอเค อ่ะ เองอ่ะ
เราทุกคนก็คงรู้วันเกิดแต่มีสักกี่คนที่รู้วันตาย ก่อนทุกอย่างของฉันจะสายเกินไป แม้อะไรดีๆมีไม่เท่าไร อยากจะขอใช้สักวัน เรื่องว่าก่อนตายได้ไหมคอยจะมี แต่หัวใจดวงนี้ฉันขอยืนยัน ไม่เคยแบ่งให้ใครเก็บไว้ มันนานขอให้มันเป็นวันที่ฉันได้บอกเธอให้รู้สักที บ้า ดีให้เธอรับไปภูมิใจให้เธอรับฟังได้เกิดมากี่ครั้งฉันยังภูมิใจในสิ่งนี้ถ้าหากวันนี้ฉันตายก็คงจะไม่เสียที ชีวิตฉันถึงมันไม่ค่อยรักดีวันนี้ฉันยังรักเธอ รักเธอ
ลองคอมเมนต์ครับ คอมเมนต์ตัวเองครับ
ก็มัน เหมือนมัน ไม่รู้จะเอามือไปทางไหนเพราะมัน แต่ว่ามันไปตาม feel แล้วมือก็ไปเองครับ เพราะแต่ครู acting ออกมามันกำกำแบบมันไม่มีความหมายนะ เราก็เลยไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงแต่มันออกมามันไม่ได้ออกมาแบบ อยากทำอย่างนี้นะครับแต่มันออกมัน ตามที่เรา ตามอารมณ์อะครับผม
คอมเมนต์ตัวเองว่าไงนะขอฟังทีสิ เอาเพื่อนฟังด้วยนะน้องแนนฟังด้วย
คือเวลา
อย่าเพิ่งเบื่อกันเองก่อนอย่าเพิ่งเบื่อ
ออกมาอย่างเงี้ย เวลาออกมาอย่างเงี้ยมัน มือครับมัน
คอมเมนต์ตัวเอง
กำกำแบแบฮะมัน
คอมเมนต์ตัวเองว่าทำมือไม่ดีเหรอหรืออะไรคอมเมนต์ยังไง
ไม่ครับคือมัน เอาเนื้อเอาเนื้อเลยก็ได้คือ มันบิวไม่ถึงแล้วเพราะมันกำลังจะถึงจุดที่มันแล้วมัน
อะไร อ่ะ
เพลงมันจบก่อนครับ
นั่นแหละให้ตรงประเด็นมูกระจกก็จะไม่เข้าใจว่าคอมเมนต์คืออะไร นั่นหนูแค่สงสัยว่ากำแบกำแบไม่มีความรู้สึกครู acting comment ว่ากำแบกำแบต้องความรู้สึกหนูก็ไปหาคำตอบให้ได้ว่าครูหมายถึงอะไรผมไม่เข้าใจอันนี้ กำแบกำแบมันคืออะไรวัดตรงไหนว่าความรู้สึกแล้ววัดตรงไหนความรู้สึกคนเรามีอิสระในการ movement เป่ายิงฉุบยังได้เลยไม่ต้องกำแบ นึกออกปะแต่ถ้าไม่ว่าจะอะไรก็ตามไม่ความรู้สึกมันคือไม่ความรู้สึกถ้าหนูไม่เข้าใจให้ถามแต่อย่าเอาคำถามของคลาส acting มาคอมเมนต์ตัวเอง คนละเรื่อง เข้าใจปะครูถามว่าหนูคอมเมนต์ตัวเองตอนนี้คอมเมนต์ร้องเสร็จแล้วรู้สึกยังไง
ครับ
หนูต้องรู้สึกก่อนว่าหนูทำได้เต็มที่ไหมอ่ะเต็มที่ไหม
มันกำลังจะมันแล้วแต่มัน ไม่ถึงครับ
อ่ะใครตอบคำถามใครแก้ปัญหาอันนี้ได้คะใครจะเป็นครูอู๋ในนี้ได้เขาบอกว่ากำลังจะถึงแล้วแบบเพลงจบแล้วแก้ไงได้คะ แก้ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้แรป1 ชั่วโมงคนเดียวเลย
<laughs> ต้อง
ฮะ
มา ก่อนก่อนออกมา
บิวก่อน โอ้โหรีบตอบไปใหญ่ฉันเอาคนเดียว <laughs> ยกมือแล้วตอบคนเดียวยังไงนะคะเต็ม
ก็คือต้องเบลอารมณ์ตั้งแต่ก่อนออกมาแล้วครับ
ใช่เขาบอกไปแล้วนี่ตอง
ก็ที่บิวนั่นแหละเมื่อกี้
บิวในหน้ากระจกกันเหรอ ไม่ใช่
<laughs> ต้องคิดอยู่ว่าต้อง
หนูไม่ได้บิวเมื่อกี้หนูเช็ค การบิวไม่ใช่สมาธิลุกขึ้นมาวอร์ นั่นน่ะบิวแล้วได้ผลไหม ไม่ได้ผล บิวมันจริงๆนะคะ